วันนี้ก็เป็นวันที่สองของเดือนเมษายนได้คุยเรื่อะไดีเมื่วานนี้ได้พูดผ่าดพิงถึงพระที่อ่านฮะวันนี้ต่อดีไหมดีนะเอางี้ก่อนก็แล้วกันการปฏิบัติกรรมฐา,านขอทุกคนจงอย่าลืมความตายเข้าใจไหม เราลืมหรือไม่ลืมมันก็ต้องตายถ้าคิดความตายไว้เสมอพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นคนที่มีความไม่ประมาทถ้าเราไม่ประมาทในชีวิตก็คิดสร้างความดีไว้เรื่อยๆม่าที่สุดถ้าตายจากความเป็นคนอย่างเลวที่สุดก็เป็นเทวดาในนางฟ้าอย่างกลางก็เป็นพรหมโลก อย่างดีที่สุดก็ไปนิพพาน <c oughs> <c oughs> เพราะว่าคำบ่าตายกับกายจักตานสติ้าสักรเ,เรียกว่าคำบ้าตายมันกม็มีความหมายว่าเราก็นึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถ้าร่างกายเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันก็ต้องไม่ตายอันดับแรกให้คิดว่าการที่จะเจริญกรรมฐานเพราะว่าเราไม่ต้องการความเกิด ไม่เกิดไม่แก่ไม่ป่วยไม่ตายต่อไปอีกให้แับแรกนะมาอภิบาลการที่สองญาติโยมที่มาใหม่ให้ใช้อนาปานุสิกรรมฐานคือรู้ลมหายใจเข้าออกกรรมฐานกองนี้ที่มีความสำคัญมากสมาธิจะทรงตัวหรือไม่ทรงตัวอยู่ที่อนาปานุสิกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนาปานุติคมถานนี่เป็นกรรมฐานแล้วน้ำากลสังขารคือรังรับทุกเวทนาก็ตัวอย่างไม่ยากเมื่อปลายเดือนที่แล้วเขาฉีดสีเข้าไปที่ปอดเขาบอกมันปวดพอเขาเริ่มฉีดฉันจากอนาปานนติหลับไปเลยมันปดวดหรือไม่ปวดก็ไม่รู้เห็นไหม ถ้าเราใช้กำหนดรู้ลมให้ยใจเข้าออกคำว่าอนาปาเป็นภาษาบาลีกำหนดรู้ลมใหายใจเข้าออกให้ใจเข้ารู้อยู่ใจออกรู้อยู่อันนี้เป็นสมาธิเพราะว่าคำคำว่าสมาธิแปลความตั้งใจตั้งใจไว้จุดใดจุดหนึ่งถ้าจิตอยู่ในจุดนั้นก็ถือเป็นสมาธิต่อมาก็ใช้คำบวนา <c oughs> คำบวนานี้ไม่จากัด ต่ย่โยมพุทธบริษัทที่ไม่เคยปฏิบัติมาก่อนให้ใช้คำนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธง่ายดนะีง่ายดีแล้วมีอานิสงส์มากนี่เป็นการเบื้องต้นนะอย่าลืมว่าคำว่าสมาธิคือการตั้งใจวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องภาษีอันหน่อยเอาสักหน่อยเดียวนะ สักสองชั่วโมงครึ่งดีไหมพระสีอานท่านบอกว่าคนต้องการจะเกิดทาสมัยท่านให้ปฏิบัติในชิ้นห้ากบทสิบครบถ้วนชิ้นห้าด้วยนะกะบดสิบด้วยเมื่อกี้นนนอนคนเดียวหาเพื่อนคุยไม่ได้ก็ขึ้นไปหาพระที่บ้าน บ้านใหม่นะบ้านที่สร้างไว้นานแล้วแต่มันมีโอกาสอยู่พอจะไปอยู่เขาจริงๆเขตปิดใช่ไหมไปหาพระท่านแล้วคุยกับท่านท่านก็บอกว่าอยากจะพบพระศีอ่านไหมเขาอยากพบท่านก็เรียกพระศีอ่านมาท่านนี้พระศีอ่านาตาโบติสวยมากเครื่องประดับแลวาแพรวามากหลายสี ก็ถามท่านบอกว่าทําไมจึงให้ทําสีขาวสีใสอย่างเดียวท่านบอกว่าจะไม่จะได้ไม่เกิดกิเลสในสีบางคนก็ชอบสีนั้นบางคนชอบสีนี้ใช่ไหมความจริงปฏิบัติเพื่อรางวัลลุกบรรลุมรรคผลท่านบอกไม่ต้องการสีใช้สีใสอย่างเดียวอันนี้ต่อมาก็ถามท่านบอกว่าทําไมจึงแนะนําคนแค่ชิ้นห้ากับหมดสิบ เ้าก็บอกว่าสินห้ากวดีกับบทสิบกวดีมารวมกันแล้วเป็นสิบข้อมีอะไรบ้างจําได้ไหมหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พฤติกามในทางกายนะต่อสินห้านิดหนึ่งคือไม่ดื่มสุราได้ไม่ไรทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่สอเสียเขาแตกเล่วกัน ไม่พูดวาจาเพ้อเจิดเหลวไหลถ้าบอกสองตอนในทั้งทางกายก็ดีวาจาก็ดีเป็นพื้นฐานของสวรรค์กับพุทธม,มโลกเข้าใจไม่ต่านแก่เพราะว่าถ้าทำได้สองอย่างก็ไม่เกิดบนสวรรค์เกิดในพรหม,มโลกทั้งนี้พ่อะไรเพราะว่าถ้าเราตั้งใจเพื่อจะละจริงๆละการไม่ฆ่าสัตว์ ละก,การละก,การไม่ลัทรัพยบละก,การไม่พฤติกรรมละความไม่ดื่มสุราไม่อไรละเลยนะแล้วก็ตั้งใจไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเดือดไหลให้ตัวตั้งใจไว้เนี่ยจะไม่ละเมิดมันเป็นสมาธิถ้าสมาธิยังอ่อนเราก็ไปเกิดบนสวรรค์ <c oughs> ถ้าสมาธิเข้มข้นแล้วก็เกิดเป็รมโลกทีนี้มาทางจิตใจสามข้อข้อที่หนึ่งในพิชชาไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรมตัวนี้มันตัวตัดโลภความโลภโดยตรงยับยั้งความโลภตัดรากเหง้าของกิเลสสองไม่ผูกโกรธไม่พยาบาท ไม่จองร่างไม่จองสายไใขใ่โกรธแล้วก็โกรธไปความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่จองร่างจองถายไขรแล้วก็แล้วกักนไปก็ที่สามสมาธิิมีความเห็นชอบคือเห็นอริยสัจสี่นี่ตัวสุดท้ายนะอยากไหมก็เป็นว่ากระทาระละไม่คิดความถึงความโลก ไม่ตั้งใจโผโกรธและไม่ตั้งใจฝ่าฝืนคําสอนพุทธเจ้าอาอย่างอ่อนก่อนอย่างนี้ก็เป็นพื้นฐานข้าพเาหลันก็เป็นว่ากรหนดสิบนี้เป็นพื้นฐานของนิพพานฉะนั้นพระสีอานยังต้องการแค่สองอย่างอย่าลืมนะอันดับแรกใหม่ๆขอเป็นการค่อยๆยับยัง้ง มันจะเลิกทีเดียวเราไม่ได้แน่นอนอยู่ๆเราก็จะไม่ฆ่าสัตว์บ้างไม่รักทรัพย์บ้างไม่พฤติกรรมบ้างไม่ดื่มสาราเมรัรบ้างแต่ทุกคนองมีสินอยู่แล้วแต่ก็จะมีครบไม่ครบไม่ทราบนะศิลต้องมีห้าข้อนี่ไม่ขาดหมดใช่ไหมเจ้าแก่คนทุกคนจะมีอยู่แล้วไม่ข้อหนึ่งก็มองสองข้อมองสามข้อมงอมงที่เขาเหลืออยู่นะ ไอ้ที่จะไม่ค่อยเหลือคือโกหกที่ข้อนี้หลุดง่ายหน่อยนะแต่ถ้าตอนใช้กาวติดน้อ <c oughs> ก็มีบกพร่องบางข้อน่พื้นฐานจริงๆที่เราจะรักษาสินได้ที่รักษากระบาดสิบได้ก็มีคุณสมบัติสองอย่างควบคู่กันคือมันหนึ่งไม่ตายความรัก สงณาความสงสารเราคิดรักชาวบ้านสงสารชาวบ้านก็เหมือนก็รักตัวเองสองสารตัวเองทั้งนี้เพราะอะไรเพราะการฆ่าสัตว์เพื่อมีจิตใจโหดร้ายเป็นการสร้างศัตรูในเมื่อเรามีศัตรูเราก็ไม่มีความสุขเขาก็ไม่มีความสุขเราก็ไม่มีความสุข แล้วข้อที่สองทรัพย์สินต่างๆของใครที่หามาได้ต่างคนก็ออเห็นว่าพอหว,วังความสุขจากทรัพย์สินในเมื่อเราไปลักไปขโมยเขาขเขาก็มาไม่ชอบใจเราแล้วก็สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นที่เราได้มาถ้าไปคุยโกงเขาบ้างรักขโมยเขาบ้างมันก็ไม่คุ้มความแก่มันกันแก่ไม่ได้กันความป่วยไข้ไม่สบายไม่ได้ การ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 พัดพลาดจากของรักของชอบใจไม่ได้การความตายไม่ได้เจ้ามาทําไมชิ้นข้อที่สามเจ้าชู้มากเกินไปเอาแค่พอดีพอดีนะยังมีคู่ครองเพียงแค่ห้าค,คนพอดีพอดีพอ,พอ,พอถึงเจ็ดคนก็ห้ามสมัครผู้แทนเมืองแขกนะเฉลยเจ็ด <laughs> คน สิข้อที่สามถ้าเราระงับได้คนในปกครองของเราก็มีความสุขเราก็มีความสุขทั้งนี้พระอษฐ์ได้บอว่าลูกหลานที่เกิดมาใหม่จะไม่เป็นคนดื้อด้านว่านอนสอนง่ายถ้าละสินงข้อที่สีได้ถ้าเกิดใหม่จะมีวาจาเป็นทิพย์ถ้าละสินงข้อที่ห้าได้เกิดใหม่จะเป็นคนมีความสุข สู่ทั้งกายสู่ทั้งใจคือไม่เป็นโรคโปวงทิะไม่เป็นโรคเส้นประสาทแล้วก็ไม่เป็นโรคบ้าเเมื่อเราตั้งใจควบคุมกําลังใจของเราแบบนี้เมื่อเราจะมีเมตตาหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่รักทรัพย์ไม่เพิกิฉการไม่เดือมสุราจะมีไรเราจะพูดแต่วาจาจริงพุทธวจาศร่กลไม่กล่าววาจาหยาบ แล้วก็ไม่กล่าววาจาส่อเสียเขาแตก่าวกันไม่กล่าววาจาเพ้เอเจี๊ยวไหลการควบคุมกำลังใจอยู่ได้เพรอาศัยสมาธิถ้าขาดสมาธิการคุมใจก็คงไม,ม่อยู่แต่ว่าใหม่ๆก็เผลอบ้างของธรรมดาใน <c oughs> <c oughs> เมื่อเราค่อยๆยับยัง้งมันไม่ช้าก็ชินแต่ต้องจะใช้เวลานิดหน่อยนะ ในเมื่ออารมชินเกิดขึ้นคำว่าชินก็หมายความละจนชินไม่ต้องระวังขึ้นรี่ว่าก,การฆ่าสัตว์เป็นต้นไม่มีแน่นอน <c oughs> ถ้าชินแบบนี้ท่านเรียกว่าฌานฌานก็คือความชินในเมื่อจิตเป็นฌานอย่างนี้ตายจากความเป็นคนก็ไปเป็นมลมถ้าต่อมาสำหรับ ว่ามโนกรรมข้อติสามโนกรรมสามอย่างทางจิตใจก็จะหนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติเขาบุคคลอื่นโดยไม่ชอบทำนั่นก็หมายความว่าถ้าศินห้ามสืเพียงมือนะศินนั้นถ้าไม่รักสินไม่ขาดถ้ารักของเขาสินขาดทอนนี้แต่ว่าใจมาอาจอยากจะรักก็ได้ใช่หไหม ใจนึกชอบใจว่าจะจับของเผือที่เอาเขหน่อยดีไหมถ้าจะหยิบของเขามาก็เกรงว่าสิงจะขาดเลยไม่หยิบยังไม่จะห้ามใจก็ามากำหนดสิบนี้ห้ามใจเลยเอาใจเข้าไปยับยั้งหมายความชื่นชีว่าทรัพย์สมบัติถ้าไม่ใช่ของเราเราไม่ต้องการมันทั้งนี้เป็นว่าของเขาขายถ้าของเลี้ยวขายเราอยากจะได้หาตังค์ไปซื้ออันนี้ไม่ห้ามข้อนี้นะ ไม่ไม่ถึงข้อนี้อาจจะเพียงว่าอยากจะรักเขาอยากจะกะโมยเขานี่ไม่มีในใจิตใจของเราค่อ,อ,อยๆยั่งตัวเกิรมามาโนกรรมข้อที่สองความโกรธยังมีอยู่แต่ยับยั่งความโกรธไว้ไม่จองร้างไม่จองผลานข้อที่สข้อที่สามสมาธิฏฐิมีความเห็นถูกหมายความเชื่อพระพุทธเจ้าทุกอย่างที่สอนมาทั้งหมด นี่อย่างอ่อนถ้าหาว่าทำได้อย่างอ่อนแบบนี้อย่างน้อยก็เป็นปะโสดาบันต้องเป็นปะโสดาบันขั้นโกลังโกล,โกละไม่ใช่สตักขตุงขั้นที่สองนะขั้นกลางปัสดาบันนี่มีสามขั้นหนึ่งเองกวิชีสองโกลังโกล,โกละสามสตากขตุงสตักขตุงในแค่รักษาสินห้าบริสุทธิ์ ถ้ารักษากระบาดสิบบริสุทธิ์ว่างไม่บริสุทธิ์ว่างเพิ่งไปนิดหน่อยในสุดก็บริสุทธิ์แต่ว่าต้องระวังอย่างนี้เป็นสตาขัดตรงถ้าเป็นเอกไปจีก็หมายความว่ารักษากระบาดสิบครบถ้วนโดยไม่ต้องระวังไม่ต้องระวังมันก็ไม่ละเมิดอย่างนี้เป็นโสดาบันขันเอกไปจีมีบารมีสูงถ้าเกิดอีกเป็นคนอีชาติเดียวก็ไปนิพพาน ถ้าเียมาข้อที่สามทางจิตใจจิตใจได้เป็นพื้นฐานของพระอรหันนะกิเลสจะมีแค่สามตัวรากเงาจริงๆหนึ่งโลภความโลภสองโทสะความโกรธสามโมหะความหลง <c oughs> อันนี้เป็นรากเงาของกิเลสถ้าเราถอนรากถอนเงาได้หมดกิเลสก็หมดไป เพื่อการจะถอนรากถอนเงาจริงๆจังครั้งเดียวครัง้งสองครัง้งมันก็ไม่ไหวต้องค่อยๆทำค่อยๆคิดค่อยๆใช้สมาธิคือสติสมัจญยะถ้าไปนัดระหวังว่าทรัพย์สมบัติของใครใครครับวรักขึ้นจากนักตระบัตินี้ไปต้นไปขึ้นเชื่อการอยากได้ทรัพย์สมบัติใครไม่มีในจิตใจของเราความโกรธอาจจะยังมีอยู่แต่ไม่จองร่างจองพลายใ,ใคร อนนี้อาคารเข้มแข็งนะคดีสุดท้ายสมาทิิเห็นอริยสัจเห็นอริยสัจเพราะอะไรเพราะหนึ่งอริยสัจมีสี่อย่างหนึ่งทุกสองเหตุให้เกิดทุกสามความดับทุกสี่การปฏิบัติเพื่อความดับทุกถ้าเราเห็นจริงๆแค่ข้อเดียวคือทุกเท่านี้พอแล้วถ้าทุกคนเห็นทุก ทุกคนก็ไม่อยากจะเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปเพราะโลกมนุษย์เต็มไปด้วยความทุกข์มีอะไรเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความหิวความกระหายเป็นทุกข์การพัพนาจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายจะเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ ถ้าเรายังขืนเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปให้ความทุกข์ทั้งหลายตอนนี้มันก็มีกับเราทุกชาติเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้ฉะนั้นในเมื่อเห็นทุกข์ในอริยสัจก็หาทางตัดทุกข์คือหวังปนิพานการหวังปนิพันธ์ทำยังไงก็ทําอย่างว่าเนี่ยบูบูบพื้นฐานของพระภาษีอ่านท่านแล้วปฏิบัติตามท่านเพื่อศาสนาของท่าน ถ้าปฏิบัติตามท่านเพื่อบรรลุมรคผลในชาตินี้ด้วยมันเหมือนกันชาติชาตินี้เรามีความเข้มแข็งในกำหนดสิบเราก็ไปอรหันต์ในชาตินี้ถ้าความเข้มแข็งยังไม่พอเราก็เกิดเป็นเทวดาบ้างนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างคอยพระศีอันในเมื่อพระศรีอนตรัสตามธรรมดาพพุทธเจ้าเทศ เทวดาวนางฟ้ากับพรหมเนี่ยฟังมากกว่าคนเข้ามาฟังกันนะถ้าการบรรลุมากผลคนก็บรรลุมากกว่าคนเพราะเทวดาวนางฟ้ารถตพงหมก็ดีไม่มีงานไม่ห่วงการหงข้าวเย็นนึกไงหงข้าวเย็นก็ไม่ห่วงหงข้าวเช้าก็ไม่ห่วงใช่ไหมไม่ห่วงข้าวส้วมเทวษษดาวไม่มีส้วมใครจะตายไปเทวดาเป็นนางฟ้านะขี้จะด้ดีนะ ที่เห็นห,หมดทอ้องเดี๋ยวจะไปนั่งปวดอีกไม่หาส่วไม่ได้ก็เป็นว่าเทวดานางฟ้าทุกมท่านไม่มีกังวลเวลาฟังเทศก็ฟังเทศพระพุทธเจ้าเทศเรื่องอะไรท่านก็ทราบพระเจ้าเทศเรื่องนรกเขาไม่ตาทิพย์เขาไม่ร่างกายเป็นทิพย์เขาก็เห็นนรกพระเจ้าเทศเรื่องคนเป็นทุกข์มีอายุน้อยเขาก็มองเห็นเห็นตามนั้น พระเจ้าทิเทศอย่างพรมเทวดาวเขาก็ทราบต่อมาก็อีกข้อเดียวพระเจ้าจะเทศอนิพันธ์เขาก็ใช้ปัญญาพิจารณาเขาสามารถรู้ชาติได้เขาจะถอยหลังใช่ของเขาไปเองว่าก่อนจะมาเกิเดเป็นเทวดาวเป็นนางฟ้าเป็นพรมเขามาจากไหนเขาก็ทราบว่ามาจากคนบ้างมาจากสัตว์บ้างสัตว์ก็เป็นเทวดาวเป็นนางฟ้าได้นะแนั้นก็อเป็นไม่ได้นะ ยังโคศกเทพบุตรตายจากคนเกิดเป็นสุนัขตายจากสุนัขเกิดเป็นเทวดาเห็นไหมล่ะแต่จะนึกว่าสัตว์จะฉันเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นได้ <c oughs> ในเมื่อศาสนาพะทีิอ่านนั้นเกิดตั้งแต่ถ้าเราเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าจะดีกว่าเลยเกิดเป็นคน เพราะไม่มีกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งถามท่านแล้วท่านบอกว่าตามธรรมดาคนมีสีเหลาในอุคติตนญยูมีบารมีเต็มและมีปัญญามากแนะนำเป็นแค่หัวข้อก็มีความเข้าใจบประโลมกมรรค <c oughs> สามารถเป็นพระอรหันต์ได้โูดเย่อๆอย่างที่พระเจ้าเสศนาตรักะลิบ่าวัากะลิ ปุ้คนใดเห็นธรรมผูคนนั้นที่ยวเห็นสถาคตเพียงแค่นี้ํำรู้อารเลยสองวิตรติตนยูมีบารมีเต็มแต่ว่าปัญญาอ่อนไปหน่อยเท่แค่ก็ข้อเยอะย่อไม่เข้าใจต้องอธิบายให้ฟังเท่เล็กน้อยอย่างพยศพยศฟังเท่ครั้งแรกนุปปุวิภิกถาห้าข้อ ฟังจบเป็นระโสดาบันต่อมาตอนสายพ่อไปตามพระเจ้าเทศทรั์อีกครั้งหนึ่งฟังครั้งที่สองเป็นพระราันร์อย่างนี้ดีกว่าพิ่ปฏิตันอยูนะต่อไปก็หนยยะพวกนยยะนี่นหมายความว่าต้องสอนกันมากหน่อยถ้าสอนน้อยจะไม่เข้าใจนี่ก็มาเปรียบเทียบ คราวที่พ่อที่พ่อที่อ่านนั้นจัดแล้วบอกว่าพู้รักษากระหมดสิบได้ครบท้วนทั้งวันปกติและวันพระพวกนี้เป็นุกติกันอยู่หมายความทถ้าพบท่านท่านเทศสั้นๆเมื่อกี้นะคุยกันนะเทศสั้นๆเป็นแค่วข,ข้อจะมรุมรขผลทันทีต่อไปผู้รักษาวันปกติก็รักษาได้ดี วันพะก็รักษาได้ดีแต่บางทีก็บกพร่องบ้างเป็นนิติแนหน่อยต้องระวังอยู่ยังต้องระวังอย่างนี้เป็นพวะอันดับที่สองหมายความเทศแต่เพียงหัวข้อ,ขอยังไม่เข้าใจชัดเหตุซ้าครั้งที่สองจะเข้าใจชัดบรรลุอารานันต่อมาก็พวกที่รักษากระหดสิบ 10, วันปกติไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบใช่ไหมเผอเองบ้างตั้งใจเผอบ้าง ยังไงตัวแกนะแต่ว่าวันพระรักษาได้ปกติเฉพาะวันพระกำหนดสิบกสินห้าเน่แน่นอนไม่ขาดไม่บกพร่องแต่วันปกติบกพ,พร่องบ้างทาง่านบอกว่าพวกนี้พวกนั้ยะต้องสอนกันหลายครั้งจิตจะได้มรุกมรรคผลก็เป็นว่าบรรดาญาโยมพุทธศาสนกิกชนที่เราปฏิบัติกันนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำหนดสิบ ก็จงอย่าคิดว่าจะไปนิพพานในศาสนาพุทธิอ่านตั้งใจว่าเราจะต้องนิพพานในชาตินี้แต่ถ้าบังเอิญจริงๆมันไปไม่ไหวเมื่อพลาดจากชาตินี้ก็ไปบพระพุทธิอ่านแน่นนให้ตั้งใจให้แน่วแน่วสองอย่างคือหนึ่งต้องการนิพพานชาตินี้ถ้าหากว่าชาตินี้นิพพานไม่ได้ขอท่นศาสนาพระธิอ่าน ก็เป็นว่าจบดีไหมก็ยังไม่ดีก็เป็นว่าสอนแค่นี้ก็พอลมั้ยนะที่ถามท่านบอกคนสมัยของท่านอายุมากไหมท่านบอกว่ามากถามว่ากี่หมื่นปีท่านไม่ตอบแต่ท่านบอกว่าคนในสมัยของท่านที่บอกคนสวยทุกคนคนรวยทุกคนคนมีความสุขทุกคน เรื่องการสาะวิวาทกันไม่มีท่านบอกว่าที่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ทุกคนนันหมายความคนในขอบเขตของท่านเท่านั้นเองไอ้คนนอกเขตนั้นมีอยู่ใช่ไหมอย่างพวกปะทะัพประมะเนี่ยอย่างพวกปะทะัพประมะเขาไม่เข้าเขตพุทธศรราสนาเขายังมีการรบราข้าวันกันโดยเฉพาะคนในเขตของท่านเท่านั้นที่ท่านที่เป็นสาวกของท่านก็เป็นว่า ท่านก็ะดิานท้านบอกว่าท่านจะบรรลุอายุเท่าไหร่ต่ไม่ตอบ <c oughs> ท่านตอบแต่เพียงว่าผมเป็นหนุ่มเต็มที่ผมก็บรรลุเป็นพระเจ้าให้เต็มที่ของท่านมากี่ปีไม่รู้นะถ้าไปโดนสมัยอายุแปดหมื่นปีจะยุ่งเลยเป็นเด็กที่สองหมื่นปีใช่ไหมเป็นหนุ่มเป็นสาวท้่สองหมื่นปีเป็นคนวัยกลางคนท้่สองหมื่นปีเป็นคนแก่สองหมื่นปีนี่ยุ่ง ทั้แก่ไม่กี่ปียังแย่เลยเนี่ยซึ่งแก่ไม่กี่ปียังแย่จะลูกไม่ไหวอยู่แล้วก็เป็นว่าขบรรดาญาติโยมพุทธวิัตทุกคนคําว่าสมาธิเป็นการตั้งใจที่เราต้องนั่งภาวนากันนี่นเป็นการเป็นการฝึกการหยับยับยั้งของใจใจจริงๆแล้วจะต้องมีสมาธิจริงๆในระหว่างที่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่งภาวนา ให้อารมณ์มันทรงตัวเราตั้งใจไว้เพื่ออะไรตั้งใจไว้รักษาข้หบทสิบก็ให้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่รักทรัพย์ไม่เพื่อพฤธิกรรมไม่ดื่มสุรเมีไรไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจือเดืไหลไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทมถ้าเราต้องการซื้อเขานี่เขาไม่ห้ามนะไม่ใช่กนณีนั้น คือไม่อยากได้ทรัพย์ของเขาโดยที่เราจะรักขโมยเขาไม่มีเรายังมีความโกรธจะยับยังความโกรธไม่จองล้างจองผลายเขาเราจะมีความเห็นถูกสมาทิฏฐิคือเห็นอริยสัจเห็นทุกข์ของความเกิดทุกข์ของความแก่ทุกข์การพัดพาดจากของรักของชอบใจทุกข์ของการป่วยไข้ไม่สบายทุกข์ของความตายจะเข้ามาถึง ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วทุกคนก็จิตก็ไม่อยากจะเกิดต่อไปสิ่งที่ต้องการจะพึงได้ก็คือพระนิพพานอรันดาญาโยมวัทธบวิษัททั้งหลายพูดมาพูดไปมันก็หมดแรงหมดแรงแล้วงแจ่แค่นี้นะตอนนี้ไปเขาทุกคนตั้งใจสมา,า,สสมา,ามมทานสิ่สมาทานเป็นกรรมฐาน